สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของ Quick btc Update นะครับก็จะเป็นช่วงที่ผมจะมาอัปเดตตัวเหรียญที่น่าสนใจไวๆนะแล้วก็ตัวที่เพื่อนๆขอเข้ามาเยอะๆโดยเมื่อวานที่ผ่านมานะต้องบอกว่าเพื่อนๆนี่ก็แบบโอ้โหให้โจทย์ผมมาเยอะมากนะครับเนี่ยเหรียญเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าผมต้องบอกว่าผมพยายามที่จะคือผมอ่านทุกคอมเมนต์นะเพื่อนๆหลายคนอย่าเข้าใจผิดว่าผมไม่ได้อ่านนะแต่ผมต้องเลือกขึ้นมาจริงๆนะครับเลือกเหรียญที่คนขอมาซ้ำๆมาเยอะแล้วก็อาจจะให้เหตุผลมาดีอย่างเงี้ยครับผมก็จะเลือกมาเนี่ยครับตอนนี้ผมทำเป็นเป็น list อย่างเงี้ยไว้แล้วก็เดี๋ยวผมจะค่อยๆตัดเอานึกออกปะคือค่อยๆตัดเอาว่าเออจะเอาค่ะจะเอาอันนี้นะอันนี้ไม่พูดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนบางอันที่เห็นเพื่อนๆขอมาบ่อยแล้วไม่เอาเราลองไปย้อนดูตัวคลิปเก่าๆได้นะบางทีผมพูดไปแล้วแล้วแผนมันยังเป็นแผนเดิมอยู่อะครับบางทีก็อาจจะ follow แผนเดิมก็ได้มันมันกราฟมันยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เสียทรงอะไรเนาะบางทีการอัปเดตรายวันบางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ครับเนาะก็ประมาณนี้เราเลยผมเลยอยากจะคัดแล้วก็พูดตัวที่มันใหม่ๆมากกว่านะครับโอเคมาดูกันในส่วนของภาพรวมตลาดวันนี้นะครับวันนี้ตลาด btc เนี่ยต้องบอกว่ายังคงยืนขึ้นมาแข็งได้อยู่นะครับก็ยังไม่ได้แบบหลุดแนวเดิมอะไรนะแล้วก็มีในส่วน Ethereum ที่ทรงๆนะครับนอกนั้นเนี่ยเอาคอยหลายตัวค่อนข้างที่จะลงอ๋อมี เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ดีดขึ้นมาแรงนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวก็ต้องพูดถึงมันแล้วแหละนะโอเคมาดูกันในส่วนของกราฟวันนี้ที่เราจะพูดกันดีกว่านะครับก็จะมีทั้งหมดอืมประมาณนี้ประมาณเจ็ดตัวด้วยกัน btc ETH เอ็กซ์ อาร์ พี ADA Link Alpha เอ เอ็กซ์ เอส แล้วก็ Luna นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มตัวที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะแล้วแล้วก็วันนี้นะครับพิเศษนิดนึงนะครับเนื่องจากวันนี้เนี่ยผมมีผู้สนับสนุนนะครับในคลิปนี้นะก็คือ Exchange Zipmex นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็จะอธิบายนะตัวกราฟคู่กับตัว Exchange Zipmex ไปด้วยกันเลยนะครับเนี่ยเนาะก็จะมีแสดงในส่วนของราคาไทยนะครับอย่างเช่นผมพูด btc เนี่ยผมก็อธิบายราคาไทยไปด้วยเลยครับนะว่าโอเคถ้าเกิดดูจากกราฟนี้แล้วเหตุผลที่ผมต้องดูกราฟราคาต่างประเทศก่อนเพราะว่าบางทีกราฟเนี่ยมันเคลื่อนไหวและข้อมูลในต่างประเทศมันเยอะกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดตรงส่วนที่แบบมันตรงกับราคาไทยให้ดูด้วยใน Exchange ของ Zipmex แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ก่อนที่จะรับชมในส่วนของเนื้อหานะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้มีการลงทุนในทรัพย์สินดิจิทัลแต่เพียงอย่างใดนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคอลอะไรสิเท่านั้นคนที่นำไปลงทุนเนี่ยก็ต้องไปศึกษาต่อไปเรียนรู้ต่อเองนะไปลองวางแผนด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการที่เพื่อนๆจะไปศึกษาต่อเท่านั้นเอง โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่ามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับนั่นก็คือ btc นะ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยผมอย่างที่บอกนะว่าเรามองว่ามันมีการยก High นะครับเห็นไหมยก High ขึ้นมาแล้วนะครับ High สูงขึ้นอย่างนี้แล้วแล้วก็ตรงจุดที่มันเป็น High เดิมตรงนี้ครับมันจะเปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นแนวรับดังนั้นเนี่ยแปลว่าเนี่ยพอที่ High เดิมตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีที่มันรับได้อยู่หลายครั้งเห็นไหมครับเนี่ยเนาะรับได้อยู่หลายครั้งดังนั้นตรงนี้เนี่ยเมื่อวานกราฟมีการหล่นลงมา test แถวนี้เห็นปะร่วงลงมาแต่ว่าก็ถูก high เดิมตรงนี้แหละดึงกลับขึ้นไปได้นะครับถ้าดูเนี่ยสี่ชั่วโมงเราก็จะเห็นด้วยว่าตัวอีกเส้นหนึ่งที่สำคัญก็คือจะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับตอนที่ราคาหลุดลงมาเนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ ตัวบริเวณแนวรับที่ที่ high เดิมเนาะมันใกล้กันมากๆเลย ดังนั้น สอง เส้นนี้เป็นเหมือนที่เส้นที่ช่วยกันกั้นอยู่ไม่ให้ราคาลง ช่วยกันกั้นเหมือนอะไรก็คือเหมือนตอนเหมือนเวลาที่แบบว่าเหมือนมีคนตั้งไว้ว่าถ้าเกิดลงมาตรงนี้เขาจะซื้ออย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดสังเกตที่ทำให้คนหลาย ๆ คนในในโลกเนี่ยเขามองอะไรคล้าย ๆ กัน มันก็เลยเป็นการว่าราคาลงมาสวิงตรงนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปแรงมากนะครับนะบางครั้งแต่บางครั้งก็ไม่อยู่นะก็แล้วแต่เหมือนกันนะทีนี้อ่ะมาดูในส่วนนี้ถ้าสมมุติว่าผมมองแบบนี้เนาะยังเรายังมองเป้าเดิมอยู่นะครับผมจะไม่พูดในรายละเอียดเยอะนะครับ เพราะว่าเราพูดเหมือนเดิมทุกวัน <laughs> เนี่ยครับเอ่อเรามองเป้าเดิมอยู่ก็คือที่ ร้อย นะครับ Fibo นะตีหนึ่งเหมือน หนึ่ง สอง ลงมาปุ๊บตรงนี้ extension ลงมาที่ ร้อย อันเนี้ยเป้าที่เรามองอยู่คือประมาณ หกหมื่นสามพัน นะครับ หกหมื่นสามพัน นะแล้วก็เนี่ยครับจะเป็นโซนบริเวณ high เดิมนะ high เดิม คิดว่าน่าจะถ้ายืนมาแบบนี้ได้ปฏิเสธปฏิเสธการลงแบบนี้ได้ น่าจะมีโอกาสไปถึงสูงนะครับนี่เนาะก็มองว่าขึ้นอาจจะขึ้นไปได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติว่า break high เดิมขึ้นไปได้เป้าต่อไปที่จะมองก็คือประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้ทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาไทยที่ Exchange Zipmex กันบ้าง อันในส่วนของราคาไทยเนี่ยถ้าเราจะวัดขึ้นไปอะเนาะก็ใช้เหมือนกันเลยครับ อาจจะใช้ extension ตรงนี้เนาะอยู่ตรงบริเวณด้านซ้ายนี้เลย extension ตีปุ๊บหนึ่ง สองนะครับนี่เนาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นบริเวณเนี่ยครับ high เดิมเนาะก็จะเป็นที่ราคาประมาณสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นนะครับสองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นอ่าอันนี้มันจะเล็กนิดนึงนะผมมาขยายไม่ได้เหมือนกันยังไงก็อ่าเดี๋ยวผมพูดราคาให้แล้วกันครับแล้วก็เนี่ยบริเวณที่เป็น high เดิมตรงนี้เนาะที่เป็นแนวรับอยู่ก็จะประมาณล้านเจ็ดสองหนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นละกันครับนี่เนาะนี่ก็จะไปเป็นบริเวณแนวรับเดิมตามราคาไทยนะครับเนาะจะเห็นว่าเนี่ยเราก็จะเห็นแนวรับอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้นะครับแล้วก็มีตัว high ตรงนี้นะครับเนี่ยซึ่งเบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับก็ค่าพวกนี้มันจะกราฟมันจะไม่เหมือนตรงๆกับกับตัวต่างประเทศนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าเงินบาทแล้วก็ในเรื่องของความผันผวนที่แบบในเรื่องของสภาพคล่องในเมืองไทยที่จะต่างกันนะครับโอเคอันนี้จะเป็นราคาไทยนะโอเคประมาณนี้ในส่วนต่อมานะครับก็คือกราฟของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ยก็จะดูเหมือนเดิมนะครับเรายังอยู่ในทรง Cup and Handle ขนาดใหญ่ใช่ไหมครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ขนาดใหญ่ใช่ไหมนะซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้จะเป็นยังไงทีนี้เนี่ยไอตัว Handle เนี่ยเราสังเกตตรงนี้นะครับเราสังเกตว่าเออเราจะเจอในลักษณะของอะไรของแนวต้านตรงนี้นะครับที่จะอยู่บริเวณโซน สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อย ตรงนี้ครับเนี่ยเนาะเห็นปะเนี่ยลากมาครั้งที่แล้วปุ๊บมีตรงนี้ลากมาเสร็จปุ๊บชนมาเนี่ยเห็นว่าชนขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มีการตบลงมานะครับทีนี้ผมก็เลยมามองแนวรับถัดไปครับคือจะเป็นโซนนี้เนี่ยครับที่เราขีดสีม่วงอยู่ข้างล่างคือโซนประมาณนี่เนาะโซนประมาณ เอ่อสอง สามพันสองร้อยถึง สามพันหนึ่งร้อย นะครับ โซนประมาณนี้คิดว่าถ้ามันลงมาได้นะครับนี่เนาะมันลงมาได้ มันจะทำตัวเป็นเหมือนคล้ายๆอ่า head and shoulder นะครับนี่เนาะนี่เป็นไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวา ซึ่งถ้าลงมาตรงนี้จริงอาจจะมีการเบรกขึ้นไปได้ ซึ่งเนี่ยครับเราก็ลุ้นให้มันเบรกตัวถ้วยอยู่ ถ้าเบรกตัวถ้วยเนี่ยขึ้นไปยืนได้เนี่ยราคาอีเทอร์อาจจะไปได้พอสมควรเลยครับนี่เนาะแล้วก็มองไว้เป้าๆเนี้ยสมมุติว่าเบรกตรงนี้แล้วกันก็อาจจะมาได้แบบ หกพัน อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะอันนี้ก็รอดูกันต่อไปนะยังไม่รู้อนาคตเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ตอนนี้เราเห็นกรอบการชิ่งอยู่มันจะชิ่งอยู่ในสองกรอบนี้นะครับเนาะเนี่ยประมาณช่วง สามพันหกร้อย ถึง สามพันสองร้อย นะครับทีนี้อ่ะทีนี้มาดูกันในส่วนของกราฟ Ethereum ที่ Zipmex นะครับกราฟ Ethereum ที่ Zipmex เนี่ยก็จะเห็นเนาะลักษณะนี้ time frame day นะคล้ายๆกัน ทีนี้อ่ะมาดูที่ตรงนี้ครับสักสี่ชั่วโมงย่อเข้ามา นี่เนาะเนี่ยเราก็จะเห็นตัวลักษณะของไหล่ขวาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เนาะไหล่ซ้ายเราอาจจะลงมาถึงตรงนี้หรือเปล่า นะครับนี่เนาะเราก็รอดู นี่ ช่วงไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงโซนไอ้นี่ด้วยช่วงโซนรับสำคัญด้วยถูกไหมครับเนี่ยตรงบริเวณเนี่ยนะครับเนี่ยเนาะเราก็รอดูว่าครับมันจะลงมาถึงโซนนี้ไหมซึ่งตัวนี้จะเป็นโซนราคาประมาณไหนครับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะถึง หนึ่งแสนสามพัน นะครับช่วงนี้เนาะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามพัน นี่ครับ เนาะก็มองว่าตรงนี้มีลุ้นว่าลงมาถ้าเกิดพักลงมา อยู่ในโซนนี้ได้ก็อาจจะมีการเด้งขึ้นไปได้นะครับเนาะอันนี้เราก็ไปมองดูแล้วกันนะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อย follow up กันต่อนะครับสำหรับสำหรับในตัวราคาไทยนะโอเคมาดูกันในส่วนของกราฟตัวต่อมานะครับก็คือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ถ้าเรามองภาพใหญ่ใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลบให้มัน clean ก่อนถ้าเรามองในส่วนของภาพใหญ่เนี่ยเราจะเห็นราคาที่มีการชิ่งอยู่ในกรอบอ่ะอันนี้พูดไปแล้วเนาะเมื่อวานก็พูดนะครับทีนี้อ่ะลองมาดูตรงนี้สิ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าเออมันมีการทำเหมือนเป็น head and shoulder อีกแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวันก่อนมีการเบรกขึ้นไปได้ใช่ไหมครับที่ที่เราให้ไว้แบบนี้ นี่เนาะมีการเบรกขึ้นไปได้เบรกตัว neckline ขึ้นไปได้นะครับนี่ก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วก็มีการปรับตัวลงมาซึ่งเรามองว่าตรงนี้อาจจะเป็นการ retest นะครับเพื่อที่จะขึ้นต่อนะตรงนี้เพราะว่าเป้าของตัวนี้ยังไม่ถึงถูกไหมครับเนี่ยเป้าของตัว ตัวนี้นะครับนี่ ยังไม่ถึงนะเนี่ยเรามองไว้แถวๆนี้นะแถวๆนี้หรือแถวๆกรอบกรอบด้านบนตรงนี้นะครับนี่เนาะแถวๆกรอบด้านบนตรงนี้นะก็มองดูนะครับตรงนี้ก็ลองดูแล้วกันนะก็คิดว่าน่าจะลงมาเนี่ยครับน่าจะป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆโซนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสาม นะครับแล้วก็น่าจะกลับขึ้นไปได้แถวๆประมาณ หนึ่งจุดสามสาม นะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง เหรียญนะครับ ศูนย์จุดสอง เหรียญก็ลองดูนะครับอันนี้ระยะสั้นนะแต่ระยะไกลมองว่าถ้าเบรกได้ก็น่าจะไปได้อีกไกลนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสำหรับราคาต่างประเทศมาดูกันในส่วนของราคาไทยบ้างครับราคาไทยตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี นะก็เนี่ยเหมือนเดิมเนาะเราอาจจะตีกรอบในตัวนี้ก็ได้นะครับตีให้มันแบบยาวๆไปเนี่ยครับประมาณนี้หรือจะบางคนอย่างผมอะผมชอบเริ่มจากตรงนี้นี่ครับตีแบบนี้นะครับแล้วก็ ตีจากข้างล่างเนาะ นี่ เปลี่ยนสีมานิดนึง โอเคนี่ครับก็จะตีอย่างเงี้ยเราจะเห็นกรอบสามเหลี่ยมค่อนข้างจะชัดตรงนี้เนาะทีนี้อ่ะเราเห็นอะไรครับตรงนี้เนาะหน้ากราฟเราเห็นแล้วว่าเออมีการย่อลงมานะเราอาจจะดูตรงนี้ครับนี่ ไหล่หัวแล้วก็ไหล่อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่ะแล้วมีการ break neckline มาแล้วนะครับ break neckline ตรงนี้มาแล้วนะครับเนี่ยก็ตอนนี้กราฟถ้าราคาไทยยังไม่ลงเท่าไหร่แต่มองว่าน่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นมาชนกรอบนี้แหละซึ่งราคาไทยเนี่ยถ้าเราดูตาม neckline ตรงนี้นะก็ราคาที่ลงมาได้จะอยู่แถวประมาณโซนนี้ครับสามสิบเจ็ดถึงสามสิบหกแต่อาจจะลงไม่ถึงก็ได้นะเพราะราคาไทยบางทีมันก็แข็งกว่าต่างประเทศเนาะแล้วก็เนี่ยครับอาจจะมีการดีดขึ้นมาถ้าดีดขึ้นมาเนี่ยก็มาดูโซนนี้ต่อครับก็จะเป็นเนี่ยครับโซนแถวนี้นะครับน่าจะเป็นประมาณเนี่ยครับประมาณสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสามอะไรแถวๆนี้ถ้าเบรกไปยืนได้ก็น่าจะไปอีกไกลนะครับอันนี้สำหรับ เอ็กซ์ อาร์ พี ตัวต่อมานะครับคือ ADA เนาะ ADA เนี่ยเอ่อ ก็ยังไม่ไปไหน <laughs> ก็ยังไม่ไปไหนครับเบรกสามเหลี่ยมไปแล้วนะครับ เบรกสามเหลี่ยมไปแล้วปกติต้องไปแล้วนะนี่ยังไม่ไปไหน นะครับก็กลับมากลับมาที่เดิมกลับมา retest ตัวเนี่ยครับกลับมา retest ตัวแนวรับเดิมอีกแล้วจะเห็นเลยนะแนวรับนี้แข็งมากนะครับโซนประมาณ สองจุดหนึ่งหก ถึง สองจุดหนึ่ง เนี่ยแข็งมากในขณะเดียวกันถ้ามันแข็งแบบนี้แล้วถ้ามันหลุดมันก็จะหลุดได้แรง <laughs> ต้องระวังก็อาจจะหลุดพรึดลงมานี่เลยนะครับเนาะต้องระวังทีนี้อ่ะ ก็ดูว่าค่อนข้างเนี่ยพอลงมาชนปุ๊บเนี่ยมันดีดกลับเป็นเทนแท่งเขียวไวมากเลยมองว่าจริงๆค่อนข้างไว้ใจได้ระดับหนึ่งนะครับก็เนี่ยยังมองแบบเดิมนะยังมองว่าปุ๊บลงตรงนี้แล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้นะครับก็เป้าก็เป้าเดิมเนาะก็เป้าตามสามเหลี่ยมก็เป็นแบบนี้นะครับนี่เนาะ ตรงจุดที่เบรกก็เนี่ยแถวๆนี้ประมาณ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับส่วนเป้าระยะไกลก็ยังมองเหมือนเดิมถ้าโครงสร้างนี้ยังไม่ผิดนะโครงสร้างนี้ยังไม่ผิดก็ยังมองว่าน่าจะขึ้นโดยได้สี่แล้วก็ห้านะครับอันนี้แต่ว่าโครงสร้างต้องอย่าผิดนะโครงสร้างนี้จะผิดก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อมีการหลุดลงมานะครับเนาะแต่ว่า ยังไม่ผิดเรามองแบบนี้ไปก่อน stop loss ผมอยู่ไหน stop loss ผมก็อยู่ข้างล่างเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเพราะถ้าผิดเดี๋ยวผมก็หา pattern การเทรดใหม่ไม่ได้หมายความว่าผิดผมออกแล้วผมออกเลยนะผมก็จะหา pattern การเทรดใหม่แต่ต้องให้มันเกิดฟอร์มเกิดอะไรให้ชัดก่อนนะครับอันนี้สำหรับ ADA นะสำหรับ ADA แต่ว่าถ้าถือยาวก็ก็ถือไปเถอะครับเนาะเราเพราะจริงๆตั้งแต่กรอบเนี้ยแล้วที่เราที่ถ้าเกิดว่าตามกันตั้งแต่ครั้งก่อนกรอบเนี้ยถ้าเกิดว่าใครตอนแรกที่มันเบรกกรอบออกมาปะเนี่ยเนี่ยผมชอบมากเลยไอ้กรอบแบบนี้ครับกรอบที่ sideway ใหญ่ๆแบบเนี้ยเห็นปะชิบะก็เป็นการเบรกกรอบเหมือนกันเวลามันเบรกกรอบได้มันจะขึ้นแรงนึกออกปะเวลาเบรกกรอบได้มันจะขึ้นแรงเพราะว่ามันเป็นการเหมือนการสะสมพลังไว้มาดูที่ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือลิงก์นะลิงก์ตอนนี้ก็อืมนะครับ เรายังป้วนเปี้ยนอยู่ตรงโซนนี้อยู่นะครับเนี่ยเนาะโซนเนี้ยที่เราวงไว้ ยังไม่ไปไหนเหมือนกัน เรายังป้วนเปี้ยนอยู่ตรงโซนนี้อยู่แต่ก็ลุ้นเหมือนกันนะ Head and Shoulder หรือเปล่าเห็นปะถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ break neckline ตรงเบรกเส้นนี้ขึ้นไปได้ อืม จริงๆเนี่ยมันเป็นตรงเนี้ยมันเป็น sideway ที่แบบค่อนข้างจะดูดีนะเนี่ยอาจจะมองเป็นกรณีแฟตก็ได้ครับ มองเป็นกรณีที่เป็นเหมือนแบบ sideway flat เนี่ยมีกรอบล่างกรอบบน แล้วก็เพื่อจะถ้าเกิดขึ้นไม่ได้เบรกตรงนี้ได้ก็ขึ้นไปต่อ แต่ถ้าเบรกข้างล่างก็คือก็ลงยาวเหมือนกันดังนั้นอันนี้ต้องมองนะครับ คือมองได้สองแบบมันยังไม่เลือกทาง หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะพี่แจมไม่ฟันธงไปเลยบอกว่าใครจะไปฟันธงได้อะมันยังไม่เลือกทาง เทคนิคไม่ใช่การพยากรณ์อนาคตนะ มันคือการหาความเป็นไปได้ว่า ถ้าเกิดมันออก pattern แบบนี้ มันจะไปได้ way ไหนบ้าง ซึ่งตอนนี้ เรายังดูไม่ออกเพราะมันชิ่งอยู่ในกรอบ แต่ถ้าจะ bias ผมก็ ผมก็สายกาวเนาะก็ ก็ up only มั้งครับ <laughs> โอเคหยอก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 ก็ก็ถ้าเกิด bias จริงๆ ก็ยังมองว่าโครงสร้างโดยรวมของมันก็ยังดูดีอยู่ ดังนั้นเนี่ยอาจจะมองภาพของการขึ้นก็อาจจะอาจจะได้เปรียบกว่าหรือเปล่านะอันนี้ก็ไปลองคิดกันดูนะครับ แล้วแต่คนเลยว่าเราจะคือการลงทุนอ่ะการเก็งกำไรอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเรา bias หน้าไหน มันเกิดจากข้อมูลข่าวสารด้วย มันเกิดจากอะไรด้วย แต่ว่าในการจะเข้าแต่ละครั้ง เราต้องรู้นะครับว่าจุดที่เราจะจะยอมแพ้มันคือตรงไหน อย่างเช่นตรงเนี้ยผมบอกไว้เลยแล้วว่าจุดยอมแพ้อยู่ไหนครับ คือใต้กรอบม่วง ถูกปะเนี่ยจุดยอมแพ้อยู่ผมผมอยู่ประมาณ ยี่สิบสามอย่างตอนนี้กรอบม่วงมัน run อยู่ ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมบางทีเนี่ยผมไม่อยากจะเป๊ะๆใช่ไหมผมก็ลงมาหน่อยประมาณ ยี่สิบสาม ก็ได้ แล้วผมก็ไปคำนวณ position size ครับกลับไปว่าเออถ้าผมลงหมื่นนึงแล้วตรงนี้มันกี่บาทนะครับเนี่ยเนาะวิธีการเหมือนผมที่เคยสอนในคลิปแรกๆเลยเนี่ยสมมุติผมซื้อตอนนี้เลย ตรงนี้มันลงมาได้ แปดเปอร์เซ็นต์สมมุติถ้าผมลง stop ตรงนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ผมลงแสนหนึ่งผมเสีย แปดพัน ผมก็มานั่งคิดว่าไอ้แปดพันเนี้ยผมรับได้ไหมถ้าผมรับได้อะผมเสียได้ผมไม่เป็นไร ผมก็ลุยครับนึกออกป่ะแต่ผมอาจจะมองต่างนะบางคนมองว่าเอ้ยฉันจะต้องเล่นหน้าฝั่งขึ้น แล้วฉันก็จะคิดว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นเท่านั้นเท่านี้แล้วฉันก็จะได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ คือเราคิดถึงกำไรก่อนแต่ของผมไม่ของผมจะคิดถึงว่าถ้าขาดทุน ผมขาดทุนเท่าไหร่ ดังนั้นมันก็จะมีความแบบว่าเฮ้ยบางครั้งก็จะแบบ อ่ะไม่อยากเข้าไม่อยากอะไรใช่ไหมเพราะว่าอันนี้คือเก็งกำไรจริงๆเก็งกำไรมันต้องคิดใช่ไหมเก็งกำไรมันต้องคิดหลายแง่มุมเสียเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ใช่ป่ะอันไหนคุ้มไม่คุ้มต้องคิดแต่ถ้าเป็นเป็นถือยาวอ่ะ อะไรครับดู fundamental ดูเทคโนโลยีพยายามซื้อให้ได้ราคาทุนต่ำมองยาวๆเฉลี่ยไปอันนั้นอ่ะมัน มันง่ายกว่าคือมันไม่ได้ง่ายกว่าคือมันเป็นคนละรูปแบบกันเราต้องมองนะผมเลยมีการแยกกระเป๋าไงกระเป๋าถือยาวกระเป๋าถือกระเป๋าถือยาวก็กระเป๋าถือยาวนะครับกระเป๋าถือสั้นก็ถือสั้นอย่างคนถือยาวจริงๆเอาอาจจะเอามาล็อกไว้ในซิปล็อกก็ได้ครับนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ลองดูนะครับอ่ะในส่วนลิงก์ก็แบบนี้นะครับมองไว้แบบนี้อ่ะทีนี้มาดูราคาไทยของลิงก์บ้างก็จะเห็นกรอบตรงนี้เนาะเมื่อกี้กราฟแบบนี้เลยนะครับนี่เนาะจะมองเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับตอนนี้เรายังติดอยู่ในโซนไหนครับโซนต้านตรงนี้อยู่ใช่ไหมนี่ นี่นะครับนี่เนาะเนี่ยก็จะมีโซนรับอยู่ตรงนี้นะครับรับไม่ให้ราคามันลงมาก็ต้องดูว่าโซนนี้ที่เป็นโซนแข็งๆตรงนี้จะเอาอยู่ไหมซึ่งโซนนี้ถ้ามองตามกราฟอะเนาะก็จะอยู่แถวแถว แปดร้อย แปด แปดร้อยเก้าสิบละกันถึง อ่าแปดร้อยสามสิบผมมองว่าก็ช่วงประมาณนี้ครับอ่าเก้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับเนี่ยโซนโซนนี้น่าจะเป็นโซนที่น่าจะแข็งอยู่พอสมควรนะครับก็มองดูว่าถ้ามันเบรกขึ้นไปได้แบบนี้นะครับนี่เนาะเนี่ยเบรกขึ้นไปได้แบบนี้นะก็อาจจะมองเป็น head and shoulder ได้นะครับดังนั้นเนี่ยเป้าถ้ามองเป้าการเบรกนะครับมองเป้าการเบรกก็อาจจะดูตรงนี้นะครับนี่เนาะวัดมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาสมมติว่าเบรกตรงนี้แล้วกันนะครับก็อาจจะมาถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อันนี้ราคาบาทนะโอเคเนาะก็ลองก็ลองดูครับอันนี้ระยะสั้นส่วนระยะยาวก็ยังไม่รู้ครับถ้าเกิดว่าจะจะให้วัดฟิโบก็อาจจะมองแบบนี้นะเนี่ยอาจจะมองแบบนี้อาจจะขึ้นมาได้แถวอ่า หนึ่งพันห้าร้อย กับ สองพัน นะครับก็อันนี้ต้องมาวัดดูกันอีกทีนะครับอันนี้สำหรับตัวกรณีลิงก์นะ โอเคทีนี้ตัวต่อมาครับ Alpha Alpha ก็จริงๆก็กราฟคล้ายกันนะกราฟคล้ายกันเนี่ยครับลักษณะก็เรามองเราจะเห็นตรงนี้ครับเห็นลักษณะของตัวไหล่ขวาหัวแล้วก็ไหล่ ไหล่ไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวานะครับซึ่งแนวรับสำคัญก็จะเป็นตรงนี้ที่มีการเบรกตัวสามเหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยไอเบรกสามเหลี่ยมขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จริงๆมันคล้ายกับหลาย pattern มากเลยนะเนี่ย ตรงนี้เนาะ เนี่ยแล้วก็เป้าตรงไหนเป้าเราก็วัดอย่างนี้นะครับเนี่ยซึ่งถ้าเนี่ยเล่นท่านี้คือมันได้ได้ได้ ที พี ไปหลายรอบแล้วนะครับเนี่ยเนาะทีนี้อ่ะมาดูตัวแนวรับแนวต้านของมันดีกว่าแนวรับตอนนี้นะถ้าจะให้ดูจริงๆมันจะมีบริเวณตรงนี้หนึ่งอัน นะครับนี่ นี่เนาะนี่โซนเนี้ยนะครับ เราล่าจากอะไรมีหัวตรงนี้นี่ครับลงมาไม่ผ่านลงมาไม่ผ่านลงมาไม่ผ่านมีสะสมตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยเราจะมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ดังนั้นไม่แน่ว่าราคาเนี่ยไม่แน่นะอาจจะมีการไหลลงมาหน่อยแถวๆนี้ไหมก่อนจะเด้งซึ่งโซนนี้จะเป็นโซนที่เท่าไหร่ครับเป็นโซนที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งหนึ่งห้า นะครับกับ ศูนย์จุดแปดห้า ก็ลองดูว่าลงมาโซนนี้แล้วมันเกิดพวก rejection เกิดพวก divergence ไหมถ้ามีใน time frame เล็กอย่างเช่นเกิด rejection เกิด divergence ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยครับอาจจะรอเนี่ยอาจจะรอให้มันลงมาแล้วเกิดเป็น divergence ตรงนี้ก่อนหรือมี rejection แบบแท่งเขียวดึงแบบนี้สวยๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะก็อาจจะได้นะครับอันนี้ก็รอนะรอในส่วนนี้ก็เนี่ยครับดูว่ามองว่าถ้าเกิดว่าเบรกได้มันก็อาจจะเป็น pattern อะไร head and shoulder วิ่งขึ้นไปได้นะครับนี่เนาะสี่ชั่วโมงแล้วกันเนี่ยมองว่าอาจจะถ้าเบรกถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้ก็มองเป็น pattern นี้ก็ได้ครับเนี่ยถ้าใครจะเล่นสายเก็งกำไรนะผมบอกเลยว่ารอเบรกก็ได้นะครับเนี่ยเนาะก็ค่อยมาซื้อตรงนี้นะครับก็เนี่ยน่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งจุดสามหกสี่ ได้นะครับอันนี้สำหรับราคาต่างประเทศนะทีนี้มาดูกันในส่วนของ Alpha ราคาไทยบ้างครับราคาไทยเนี่ยจะเห็นว่าข้อมูลยังค่อนข้างจะน้อยอยู่นะก็ถ้าจะให้ดู ถ้าจะให้ดูเนี่ยก็จะมีแนวรับโซน ซึ่งราคาไทยนะครับก็จะเห็นว่าข้อมูลยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ เพราะว่าน่าจะเพิ่งเข้ามาแหละนะน่าจะเพิ่งน่าจะเพิ่งมีการที่จะ list list เหรียญอัลฟาเข้ามา ก็ลองดูครับเนี่ยโซนเนี้ยนะที่เป็นโซนแนวรับผมยังให้ข้อมูลได้ไม่มากนะครับนี่เนาะโซนเนี้ยที่เป็นโซนแนวรับก็ลองดูนะครับอาจจะลงมาถึงหรือเปล่าเนี่ยประมาณนี้บ้านมีการระยะของราคา ก็ประมาณนี้ครับสามสิบสองถึงสามสิบเอ็ดจริงๆมองสามสิบด้วยก็ได้เพราะว่ามันเป็นโซนแนวรับทางจิตวิทยานะครับเนี่ยเนาะก็อาจจะลงมาถึงนะครับแล้วก็อาจจะรอลุ้นเด้งได้อันนี้เราไปดูกราฟจากตรงนี้เอานะครับเราดูกราฟจากตรงนี้เอาอันนี้เห็นป่าวว่าสภาพคล่องหรือว่าความนานมันจะเยอะกว่าผมก็เลยจะดูเทียบกับ Trading View นะครับแล้วราคาไทยเราค่อยมา action ตามแผน Trading View ก็ได้นะอันนี้คือกรณี Alpha ตัวต่อมา เอ็ก เอส ครับ เอ็ก เอส เนี่ยก็เมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับเราให้ว่าแบบนี้ผมมองไว้ว่าเนี่ย ตัว เอ็ก เอส นะผมมองไว้ว่ามันมีการวิ่งลงมาเป็นนี่ใช่ไหมตัวริมใช่ไหมตัวริมแล้วผมมองว่าเนี่ยจำจำได้ไหมที่ผมพูดมันจะขึ้น มันจะลง A แล้วขึ้น B เพื่อจะลง C ขาหนึ่งเนี่ยตอนนี้มาแล้วนะ A B C นะเริ่มจะเห็นเค้าโครงแล้วนะครับทีนี้อ่ะตรงเนี้ยริมเกิดอย่างเงี้ยตอนที่ขึ้น B เราให้ไว้เท่าไหร่เราให้ไว้ว่ามันจะขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยครับประมาณโซนนะเนี่ยโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ซึ่งมันเข้าไปใกล้มากๆเลยนะไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าไม่ค่อยถึงนะแต่ว่าจะอ่ะหยวนหยวนแล้วกันหยวนหยวนให้ผมหน่อยหยวนหยวนให้ผมหน่อยหยวนนะครับเนี่ยขึ้นไปโซนนี้แล้วก็น่าจะตกลงมาเนี่ยครับก็มีการร่วงลงมาเรียบร้อยทีนี้อ่ะ เรามีแนวรับอยู่ตรงนี้ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยมันจะเป็นหรือมันจะเป็นนี่นะหรือมันจะเป็นสามเหลี่ยม ใช่ไหมหรือมันจะเป็นสามเหลี่ยมออกข้างหว่าเนี่ยเหมือนจะเป็นแนวรับได้สรุปหลุดนะครับหลุด หลุดแล้วก็ตอนนี้ก็เลยมองว่าโอเคหลุดมาแบบนี้แล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะลงมาแถวโซนนี้ได้ครับ เบื้องต้นนะนะลงมาแถวโซนนี้ได้คือโซนประมาณนี้ครับโซนแนวรับกรอบด้านล่างเป็นหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยสองจริงๆถึงหนึ่งร้อยด้วยซ้ำนะครับอยากให้เหลื่อมๆไปหนึ่งร้อยเลยเพราะว่าเป็นตัวเลขทางจิตวิทยานะไม่แน่อาจจะลงมาแตะที่หนึ่งร้อยก็ได้ดังนั้นเนี่ยอันนี้ เอ็ก เอส ก็ลองดูนะครับแต่ตรงนี้อาจจะเป็นการออกข้างสะสม sideway สักพักหนึ่งเป็นอะไรครับรวมเป็น A B C เป็น A ใหญ่ นะครับแล้วก็ขึ้น B ใหญ่ไม่รู้ว่า B จะขึ้นแบบไหนด้วยนะแล้วก็ C ใหญ่อีกทีหนึ่งก่อนที่จะมีการสะสมกำลังขึ้นใหม่อีก cycle หนึ่ง นะครับเนาะอันนี้สำหรับ เอ็ก เอส ในราคาต่างประเทศมาดูกันในส่วนของราคาไทยบ้างครับในราคาไทยเนี่ยก็เนาะก็เนี่ยก็รอดูแล้วกันเนี่ยครับมีการหลุดโซนนี้มาแล้วก็มองว่าอาจจะไหลมาได้ถึงตรงแถวๆนี้นะครับตรงโซนนี้นะ นี่ สองแนวนี้นะครับเนี่ยเนาะประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย ละกันนะครับคิดว่าน่าจะหลุดลงมาได้แต่ราคาไทยจริงๆตอนนี้ยังไม่หลุดหัวนี้นะถ้าดูต่างประเทศเนี่ยจะเห็นว่าหลุดลงมาแล้วถูกปะนี่ยังไม่หลุดหัวนี้ไม่แน่อาจจะไม่ถึงก็ได้อาจจะมาแถวๆเนี่ยครับดูโซนนี้ทั้งโซนเลยก็ได้ครับเพราะว่าราคาอาจจะแข็งกว่าเนี่ยมันจะมีโซนแรกก่อนไม่แน่ราคาไทยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันหกร้อย มากกว่านะอันนี้ลองดูเพราะว่ายังไม่ถึงโซนแรกเลยนะครับมีมาติดตรงนี้นิดหน่อยนะโอเคเนาะอันนี้สำหรับ เอ็ก เอส ราคาไทย ตัวสุดท้ายนะครับ Luna นะครับ Luna เนี่ยตอนแรกเนาะเรามองไว้ว่ามันมีการเบรกอะไรครับ pattern head and shoulder ตรงนี้ใช่ไหมครับ pattern head and shoulder น่าจะขึ้นไปได้เลยนะครับเนี่ยเราเราก็วัดไว้ใช่ไหมครับเนี่ยวัดจากนี้ลากมานี่ ขึ้นมาได้เลย ตอนนี้มันยังขึ้นไม่ถึง แต่ถามว่าเสียทรงหรือยังยังเหมือนกันนะ ยังขึ้นไม่ถึงนะครับ เป้าอยู่ที่ ห้าสิบหก ยังไม่ถึง มีการย่อลงมาก่อนนะครับ เหมือนจะทำเป็น double bottom ย่อลงมา ทีนี้ย่อลงมาในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนแนวรับเก่าใช่ไหมครับ โซนแนวต้านเก่าแหละ ซึ่งมันกลายเป็นสภาพเป็นแนวรับแล้ว ตอนนี้ลงมาอยู่แถวนี้นะครับ น่าสนใจอยู่นะน่าสนใจอยู่ว่าอาจจะเป็นการลงมา retest เห็นปะ retest ก็ขึ้นมาตอนแรกเราคิดว่ามันจะขึ้นไปเลยใช่ไหมเนี่ยอ่ะลบไปก่อนเนี่ยอาจจะเป็นการขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมา A B C เป็นการ retest เพื่อที่จะขึ้นต่ออย่างนี้ไหม ตอนนี้ผมยังมองอย่างนี้อยู่ แต่ถ้าหลุด สามสิบสอง ตรงนี้ อันนี้มุมมองผมเปลี่ยนนะ อาจจะต้องเปลี่ยนภาพใหม่ อาจจะมองเป็น pattern อื่นละ อันนี้ head and shoulder อาจจะไม่ใช่แล้ว เราอาจจะโดนหลอกนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูนะ เพราะว่า head and shoulder เนี่ย เป้าตามทฤษฎีมันถึงตรงนี้ได้ แต่ถามว่ามันจะถึงไม่ถึงก็ได้ไหม ก็ไม่ถึงก็ได้ครับ ก็ไม่ผิด ถูกปะไม่ถึงก็ได้ก็ไม่ผิด มันเป็นแค่ guideline เฉยๆทฤษฎีนะครับ มันไม่จำเป็นต้องถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้สำหรับตัว Luna นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ Luna ไม่ได้มีใน Zipmex นะ ก็เลยไม่ได้อัปเดตตรงนั้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เพื่อนๆถามเข้ามา ผมจะพยายามสลับให้แล้วกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะ happy กันนะ ก็ยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยว่าลงทุนนะ อย่า follow แค่ตามผมนะครับ เรามองผมเป็น guideline พอ จะถูกจะผิดหรือจะอะไรไปหาข้อมูลเพิ่มไปดูไปทำ research เพิ่มนะครับ การลงทุนนะครับต่อให้คุณเนี่ยฟังใครมาก็แล้วแต่คนนั้นจะเก่งอะไรแค่นั้นแต่ สมมุติถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความรู้ในในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆอ่ะคุณ follow ตามแผนไม่ได้หรอก มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเพราะว่าอารมณ์เราเพราะเราไม่เข้าใจจริงๆ เราจะมีความกลัวเรามีอะไรตลอด บางคนบอกว่าถือเหรียญเฉยๆเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยโฮแล้วออกไปทำอย่างอื่น ผมจะบอกว่าจริง ๆ ไม่จริงเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเหรียญนั้นจริง ๆ คุณไม่ได้มั่นใจในเหรียญนั้นจริงๆ คุณไม่ได้ศึกษาพื้นฐานมันเพิ่ม การโฮไม่ใช่เรื่องง่ายนะ การโฮไม่ใช่เรื่องง่าย บางทีบางคนแบบโฮแล้วปล่อยลืมไปเลยอย่างเงี้ย มาดูอีกทีไม่ได้เข้าใจ มีการเขามันมีการปรับตัวลดลงมาเยอะแทนที่แบบบางคนหลายคนมองเป็นโอกาสในการช้อน ดันเทขายขาดทุนไป เพราะเราไม่ได้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้ แล้วก่อนจากไปก็ฝากอีกครั้งนะครับสำหรับคอร์สเรียน Trend Following and Trade Setup ก็จะเป็นคอร์สเรียนนะครับที่ผมจะสอนเกี่ยวกับศาสตร์พื้นฐานนะการวิเคราะห์ด้วย Technical Analysis นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์กราฟแบบพื้นฐานเลยใครที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ อยากจะเรียนรู้แบบตั้งแต่ต้นนะก็ลองดูได้นะครับ ทีนี้หลายคนถามมันต่างยังไงกับคอร์สข้างนอก ไม่ต่างครับนะเหมือนกันนะไม่ต่าง แต่ว่าในนั้นจะมีการเรียงเรื่องที่เป็นระเบียบมากกว่านะครับสำหรับใครที่ไม่มีทุนทรัพย์ ผมมองเลยครับ playlist สอนเทรดบิตคอยอะไรอย่างเงี้ยเรียนได้เลยนะครับ เรียนได้เลยนะถ้าอยากถ้าถ้าเกิดว่าอยากจะได้คนคุยคนพูดคนตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีกลุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองอาจจะดูในคอร์สนั้น แต่ผมแนะนำนะ ทุกคนไม่ต้องรีบมาลง นะทุกคนไม่ต้องรีบมาลงทุกคนไปลองเรียนฟรีของผมให้ได้ก่อนนะครับที่เหลือคือการฝึกเวิร์กช็อปแบบนี้แหละครับมานั่งฟังผมมานั่งฟังที่อื่นด้วยหลายที่นะครับอย่าดูที่เดียวนะมันจะมีมุมมองที่ต่างแตกต่างกันทุกวันนี้ผมก็ดูหลายคนครับทุกวันนี้ผมก็หาความรู้เพิ่มตลอดนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ